สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับ มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ การฝันแบบรู้ตัวนะครับ ว่ากำลังฝันอยู่ เป็นอาการที่สามารถเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติในหลายๆคนครับ โดยผู้ที่ฝันแบบรู้ตัวนะครับ บางคนอาจสามารถควบคุมความฝันของตัวเองได้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะพาไปทำความรู้จักว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีประโยชน์หรือมีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างไรกันบ้างนะครับ คุณผู้ฟังครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับการฝันแบบรู้ตัวกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
ได้แต่ฝันหวาน ได้แต่เพ้อไป ว่าหัวใจแอบรัก ใครคนหนึ่ง เขาดูคมเข้ม บาดใจรักตรึง ฝันรำพึงฝากรอย ซึ้งใจ หลับก็ฝันหวาน ตื่นยังเพ้อครวญ รักคอยกวนให้ใจ ฝันเรื่อยไป ถ้าได้พบหน้า หากได้ชิดใกล้ ฝันคงไม่เป็นเพียง แต่ฝันไป ก็เป็นเพียงแต่ฝัน ละเมอ ไม่รู้ว่าจะได้เจอวันไหน อยากจะให้คนนั้น ในใจ ได้มาชิดใกล้ให้ความฝันเป็นจริง ก็เป็นเพียงแต่ฝัน ละเมอ ไม่รู้ว่าจะได้เจอวันไหน อยากจะให้คนนั้น ในใจ ได้มาชิดใกล้ให้ความฝันเป็นจริง หลับก็ฝันหวานตื่นยังเพ้อครวญรักคอยกวนให้ใจ ฝันเรื่อยไป ถ้าได้พบหน้า หากได้ชิดใกล้ ฝันคงไม่เป็นเพียงแต่ฝันไป
คุณผู้ฟังครับแม้ว่าการฝันแบบรู้ตัวนะครับโดยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ก็มีบางคนนะครับที่พยายามลองหาวิธีการต่างๆเพื่อฝึกตัวเองนะครับให้สามารถรู้ตัวตอนกำลังฝันและควบคุมความฝันได้ โดยบางงานวิจัยนะครับพบว่าการพยายามฝันแบบรู้ตัวนะครับอาจส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการนอน หรืออาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดปัญหาสุขภาพจิตได้ การศึกษาให้มากขึ้นนะครับจึงอาจช่วยสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องได้นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับ การฝันแบบรู้ตัวนะครับว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นั้นคือความฝันไม่ใช่ความจริง ผู้ฝันนะครับอาจรู้สึกว่าความฝันมีสีชัดหรือสมจริงมากกว่าปกตินะครับ รู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับความฝันมาก รวมถึงบางคนนะครับสามารถควบคุมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความฝันได้ด้วย การฝันแบบรู้ตัวนะครับมักเกิดขึ้นในช่วงของการนอนหลับที่การทำงานของสมองนั้นตื่นตัวขึ้นนะครับอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้น หายใจเร็วขึ้น และดวงตามีการเคลื่อนไหวนะครับ แม้ว่าจะหลับตาอยู่ ซึ่งเป็นช่วงการนอนหลับที่สามารถทำให้เกิดการฝันได้ง่ายนะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดการฝันแบบรู้ตัวนะครับ ยังไม่สามารถสรุปได้อย่างแน่ชัด แต่ทางการแพทย์นะครับ ก็สันนิษฐานว่าอาจเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการทำงานของสมองในช่วงของการนอนหลับครับ จึงทำให้เกิดความฝันขึ้นในลักษณะกึ่งหลับกึ่งตื่นซึ่งก็คือความฝันแบบรู้ตัวนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ การรู้ตัวว่าตัวเองกำลังฝันนะครับ หรือการที่เราสามารถควบคุมความฝันได้ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเสมอไปครับ เพราะผู้ที่สามารถฝันแบบรู้ตัวได้โดยธรรมชาตินะครับ อาจส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพได้หลายประการดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือช่วยคลายความวิตกกังวลนะครับ การฝันแบบรู้ตัวนะครับ อาจเป็นพื้นที่จำลองเสมือนจริง ให้ผู้ที่มีภาวะวิตกกังวลกับบางสิ่งบางอย่างนะครับ ได้ลองทำสิ่งที่กังวลในชีวิตจริงผ่านความฝัน เพราะผู้ที่ฝันนะครับทราบดีว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่ความฝันไม่ใช่ความจริง ซึ่งหากลองเรียนรู้วิธีการจัดการกับความวิตกกังวลนะครับ และฝึกควบคุมสถานการณ์ในความฝันได้ก็อาจช่วยให้สามารถก้าวข้ามผ่านความวิตกกังวลเหล่านั้นในชีวิตจริงได้ครับ อย่างต่อมาเลยนะครับก็คือช่วยให้สามารถรับมือกับฝันร้ายได้ดีขึ้นนั่นเองครับ การฝันแบบรู้ตัวนะครับ อาจช่วยคลายความวิตกกังวลจากฝันร้ายได้ โดยเฉพาะฝันร้ายนะครับที่เกิดขึ้นในผู้ป่วยโรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงนะครับ เพราะหากรู้ว่าตนเองกำลังฝันอยู่นะครับ ก็จะสามารถเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่ความจริงนะครับและอาจช่วยลดความวิตกกังวลลงได้ รวมถึงนะครับ หากสามารถควบคุมความฝันได้ ก็อาจช่วยให้ผู้ฝันนะครับ ลองกำหนดเรื่องราวความฝันด้วยตนเอง และลองเปลี่ยนฝันร้ายให้กลายเป็นฝันดีได้นั่นเองครับ อย่างที่สามนะครับก็คือ อาจช่วยพัฒนาทักษะทางร่างกายครับ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ในความฝันแบบรู้ตัว อาจช่วยเพิ่มทักษะการเคลื่อนไหวในชีวิตจริงได้นะครับ เพราะหากเคลื่อนไหวร่างกายในความฝันขณะที่ฝันแบบรู้ตัวนะครับ สมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวก็จะทำงานด้วย จึงอาจเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทักษะทางร่างกายนะครับ เช่น ทักษะการเล่นกีฬา รวมถึงผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายนะครับ ก็อาจสามารถฟื้นฟูทักษะทางร่างกาย ผ่านการฝันแบบรู้ตัวได้ด้วยครับ และอย่างสุดท้ายเลยนะครับก็คืออาจช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ครับ การฝันแบบรู้ตัวนะครับ อาจทำให้ผู้ฝันสามารถกำหนดหรือควบคุมเรื่องราวต่างๆนะครับในความฝันได้ รวมถึงกำหนดเหตุการณ์ สถานที่ ตัวละคร ไปจนถึงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่ตัวละครในความฝันใส่ได้นะครับ การฝันแบบรู้ตัวนะครับ จึงอาจมีประสิทธิภาพในการช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการได้นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ คงจะดีไม่น้อยนะครับ ถ้าเราสามารถควบคุมความฝัน และเชื่อแน่ว่าหลายคนนะครับ ก็คงจะพยายามฝึกการฝันแบบรู้ตัว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ แต่จะส่งผลกระทบอย่างไร ให้กลับมาฟังกันในช่วงถัดไปนะครับ ช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะครับ กับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไป ฝันไปคำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไปคือฝันไปคำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจอให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป
คุณผู้ฟังครับแม้ว่าการฝันแบบรู้ตัวนะครับจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและอาจเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการนะครับจนหลายคนพยายามฝึกให้ตัวเองสามารถฝันแบบรู้ตัวได้ แต่การพยายามฝันแบบรู้ตัวนะครับก็อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นได้มีดังนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการอดนอนหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับเพื่อกระตุ้นให้เกิดการฝันแบบรู้ตัว อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายในด้านความตื่นตัวความจำความเครียดหรืออาจนำไปสู่การเกิดปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงมากขึ้นนะครับเช่นภาวะความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานครับ ผลกระทบต่อมาเลยนะครับก็คือวิธีการรบกวนการนอนหลับนะครับซึ่งเป็นวิธีหนึ่งของการฝึกการฝันแบบรู้ตัวอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอาการวิตกกังวลหรืออาการซึมเศร้าได้ครับอย่างต่อมาเลยนะครับก็คือการรบกวนการนอนหลับนะครับอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอาการทางจิตเวชประเภทหนึ่งที่ทำให้ความรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวแปลกไปนะครับไม่คุ้นเคยหรือไม่มีอยู่จริงซึ่งเรียกว่าภาวะความจริงวิปลาสครับ และผลกระทบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับนะครับอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะผีอำหรือภาวะที่รู้ตัวนะครับแต่ไม่สามารถขยับร่างกายได้ชั่วคราวในช่วงของการนอนกึ่งหลับกึ่งตื่นนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กลไกการเกิดการฝันแบบรู้ตัวนะครับ ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้อย่างแน่ชัด และงานวิจัยเกี่ยวกับประโยชน์ หรือความเสี่ยงต่อสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นได้ ก็ยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมอีกมากขึ้นนะครับ เพื่อมายืนยันข้อเท็จจริงเหล่านี้ ดังนั้นนะครับ สิ่งสำคัญที่ควรให้ความใส่ใจนะครับ อาจเป็นประสิทธิภาพของการนอนหลับ พักผ่อนที่ดีนะครับ มากกว่าการพยายามฝันแบบรู้ตัว หรือการพยายามควบคุมความฝัน ขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลจากเว็บไซต์ พบแพทย์ ดอท คอม ครับ
อยากข่มตานอนทั้งคืน แล้วฝัน ถึงกัน ไม่อยากตื่นพบใคร อยากนอนอยู่ร่ำไป อย่างนี้ทั้งคืน จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม จิตใจเราต้องกันผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ดี แต่ฝันลำเอียง ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์เจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียวยังไม่พอ อยากเหมือนในฝันสุขนั้นเกินพอสองเรายั่วเย้าพนออยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไฟส่งใจถึงกัน จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม จิตใจเราต้องกันผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ดี แต่ฝันลำเอียง ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวัง เจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียวยังไม่พอ อยากเหมือนในฝันสุขนั้นเกินพอสองเรายั่วยาวพนออยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไฟส่งใจถึงกัน
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วล่ะครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนครับ ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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  หรือที่ทางอีเมลนะครับ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง ไลน์ Official ที่ แอท voice of peace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา สำหรับวันนี้ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
สิ่งที่เคยเข้าใจ สุดท้ายแค่ความทรงจำ ถ้าบางสิ่งที่สำคัญ ต้องจากต้องพรากไป ที่เหลือก็เป็นเพียง เรื่องราวที่เลือนลาง สิ่งที่เป็นวันนี้ ตัดสินใจให้ดี เพราะบางสิ่งไม่ยั่งยืน เพียงแค่ชั่วข้ามคืน จะฝืนรั้งเท่าไรต้องจากไป ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงเพียงแค่ทางเดินเพื่อทดสอบ สู่โลกที่เป็นนิรันดร์สวรรค์ในวันข้างหน้า ค้นหาทางเดินของตัวเองตราบที่มีลมหายใจเส้นทางที่กว้างใหญ่ จะจบลงนาทีใดถ้าหากชีวิตเป็นเพียงเพียงแค่เวลาที่แสนสั้น เทียบกับสวรรค์ ความสุขที่เป็นนิรันดร์ ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เรียนรู้ความจริงที่สำคัญสุขเพียงแค่สั้นๆกับชีวิตที่ยืนยาวช่างต่างกัน ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงเพียงแค่ทางเดินเพื่อทดสอบ สู่โลกที่เป็นนิรันดร์สวรรค์ในวันข้างหน้า ค้นหาทางเดินของตัวเองตราบที่มีลมหายใจเส้นทางที่กว้างใหญ่ จะจบลงนาทีใดถ้าหากชีวิตเป็นเพียงเพียงแค่เวลาที่แสนสั้น เทียบกับสวรรค์ ความสุขที่เป็นนิรันดร์ ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เรียนรู้ความจริงที่สำคัญสุขเพียงแค่สั้นๆกับชีวิตที่ยืนยาวช่างต่างกัน